บางคนไม่ได้รักตัวเองหรอก เขาแค่เห็นแก่ตัว แล้วเอาคำว่า รักตัวเองมาใช้เป็นเกราะกำบัง เขาไม่ฟังใคร แล้วบอกว่า ฉันเลือกตัวเอง เขาไม่รับผิดชอบอะไรเลย แล้วบอกว่า ฉันต้องพักใจ เขาไม่ช่วยใคร ไม่ให้ใจใคร ไม่ยื่นมือออกไปหาสิ่งไหน และพูดหน้าตาเฉยว่า นี่แหละคือการรักตัวเอง ฟังดูดีใช่ไหม ฟังดูเหมือนเข้มแข็ง ฟังดูเหมือนมีวุฒิภาวะ แต่จริง ๆ แล้ว บางคนแค่เห็นแก่ตัว ความรักตัวเองแบบนั้นมันคือการปิดหู ปิดตา และปิดหัวใจ เพราะจริง ๆ แล้ว รักตัวเองที่แท้จริง ไม่ได้ทำให้ใครเจ็บ มันไม่ใช่การยกตัวเองให้สูง ด้วยการกดคนอื่นให้ต่ำ รักตัวเองไม่ได้แปลว่า จะทำอะไรก็ได้ เพราะนี่คือชีวิตฉัน รักตัวเองคือการรู้ว่าชีวิตของเรามีค่า แล้วเราจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายมัน แต่ในขณะเดียวกัน เราก็จะไม่ใช้คำว่า รักตัวเอง เพื่อเป็นข้ออ้างในการเหยียบหัวใจของคนอื่น รักตัวเองไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่การปิดทุกอย่าง และบอกว่าฉันไม่แคร์ใคร รักตัวเองที่แท้จริง คือการเผชิญหน้ากับความจริง กล้ายอมรับสิ่งที่ตัวเองทำพลาด กล้าร้องไห้เมื่อใจไม่ไหว และกล้ายืนหยัดเพื่อรักษาตัวเองไว้ โดยไม่ต้องทำลายใคร เพราะถ้าความสุขของคุณสร้างมาจากความทุกข์ของคนอื่น มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการเห็นแก่ตัว รักตัวเองจริง ๆ คือการดูแลตัวเองจนเต็มพอ แล้วมีเหลือพอให้แบ่งปัน ไม่ใช่ดูแลตัวเองจนล้น จนไม่มีที่ให้ใครได้ยืนข้างคุณอีกเลย บางคนรักตัวเองจนกลายเป็นโลกส่วนตัวจัด จนลืมไปว่า การมีความสัมพันธ์ที่ดี มันต้องใช้ความเข้าใจมากกว่า ความสบายใจส่วนตัว รักตัวเองไม่ใช่ต้องตัดใครออกจากชีวิต แต่ต้องรู้ว่าใครควรอยู่ และใครควรปล่อย ไม่ใช่ตัดทุกคนแล้วเรียกมันว่า รักตัวเอง เพราะสุดท้าย รักตัวเองที่ดีไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเก่งที่สุดในโลก แต่มันทำให้เรารู้ว่าเรามีคุณค่า โดยไม่จำเป็นต้องยืนบนซากศพของใคร วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกกว่าที่คุณเคยได้ยิน เพื่อให้คุณแยกให้ออกว่า อะไรคือการดูแลตัวเอง และอะไรคือการเห็นแก่ตัวแบบแนบเนียน เพราะโลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยคนที่อ้างว่ารักตัวเอง แต่จริงๆ แล้ว เขาแค่ไม่อยากรับผิดชอบอะไรเลย และแค่เอาคำว่า รักตัวเอง มาบดบังความขี้เกียจทางอารมณ์ วันนี้เราจะเปิดโปงมันออกมา แล้วช่วยกันสร้างนิยามใหม่ให้ รักตัวเอง กลับมาเป็นคำที่มีค่า ไม่ใช่ข้ออ้าง เพราะคุณควรรักตัวเองให้เป็น โดยไม่ต้องกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวในสายตาใคร และเมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างพอดี โลกจะรักคุณแบบที่ไม่ต้องพยายามเลย แล้วการรักตัวเองที่แท้จริงคืออะไร รักตัวเองไม่ใช่คำหรู ไม่ใช่แค่แคปชั่นใน ไอ จี หรือประโยคปลุกใจที่พูดให้ดูเท่ มันคือการกระทำลึกๆ ที่เราทำกับตัวเอง ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น รักตัวเองที่แท้จริง คือการกล้าอยู่กับตัวเอง แบบไม่ต้องหนี แบบที่ไม่ต้องพยายามทำให้ใครรัก และแบบที่ไม่ต้องลดค่าตัวเอง เพื่อรักษาใครไว้ มันคือการรู้ว่า ฉันก็มีแผล แต่ฉันไม่เอาแผลนั้น ไปสร้างแผลให้ใคร รักตัวเองคือการเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องดีพร้อม แต่อย่างน้อย เราต้องดีพอสำหรับใจตัวเอง และนั่นหมายความว่า เราจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเรา เราจะไม่ยอมทำร้ายตัวเอง และเราจะไม่ยอมเอาความรักที่มีต่อตัวเอง ไปใช้เป็นเครื่องมือในการตัดสินคนอื่น ว่าเขาต่ำกว่าเรา เพราะรักตัวเองที่แท้จริง มันไม่เสียงดัง มันไม่โอ้อวด มันไม่ต้องพิสูจน์ แต่มันสงบ และมันหนักแน่น จนคุณจะรู้สึกได้ว่า คุณไม่ต้องแข่งกับใครอีก การรักตัวเองที่ดีไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันดีกว่าใคร แต่ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลยด้วยซ้ำ มันคือการรู้ว่าตัวเองมีค่า ไม่ใช่เพราะมีคนเห็นคุณค่า แต่เพราะคุณเห็นค่าตัวเอง และเพราะคุณรู้ค่าของตัวเอง คุณก็เลยไม่ยอมไปทำตัวต่ำ เพื่อให้ได้การยอมรับจากใครที่ไม่ควร ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่ความจริงคือ นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ บางคนรักตัวเองไม่เป็น ก็เลยยอมลดค่าตัวเองอยู่ซ้ำๆ ยอมเป็นคนที่มีประโยชน์กับคนอื่น แต่ไม่มีค่าอะไรกับใจตัวเองเลย บางคนรักตัวเองจนเกินพอดี จนกลายเป็นตัดทุกคนออกจากโลก จนกลายเป็นใครไม่เห็นด้วยคือศัตรู จนกลายเป็น ฉันขอเลือกตัวเอง โดยไม่แคร์เลยว่าคนรอบข้างจะเสียหายแค่ไหน แต่นั่นไม่ใช่รักตัวเอง นั่นคือ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ความรักตัวเองจริงๆ ไม่ได้ทำให้คุณปิดตา แต่มันทำให้คุณเปิดใจ คุณจะเข้าใจว่า ทุกคนมีพื้นที่ของตัวเอง และการรักตัวเองอย่างมีสติ คือการรู้ว่า เราอยู่ในโลกใบนี้ร่วมกับใครอีกหลายคน ไม่ใช่อยู่คนเดียวในสุญญากาศ คนที่รักตัวเองอย่างแท้จริง จะไม่ใช่คนที่พูดว่า ชีวิตฉัน ฉันเลือกเอง แต่เขาจะพูดว่า ชีวิตฉัน ฉันเคารพมัน และฉันก็เคารพชีวิตของคนอื่นด้วย รักตัวเองคือการดูแลจิตใจตัวเองให้ดีพอ แล้วจิตใจเราจะมีกำลัง มีกำลังพอจะไม่ประชดใคร มีกำลังพอจะให้อภัย มีกำลังพอจะฟังความจริง และมีกำลังพอ ที่จะรักคนอื่น โดยไม่ต้องทำร้ายตัวเอง และไม่ต้องทำลายใคร ฟังดูง่าย แต่จริงๆ แล้วต้องอาศัยวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมาก และวันนี้เราจะพาคุณไปต่อ สู่เรื่องที่ลึกกว่านี้ ไปดูความต่าง ระหว่างรักตัวเองกับเห็นแก่ตัว เพราะถ้าคุณแยกมันไม่ออก วันหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนที่พูดว่า ฉันแค่รักตัวเอง ทางที่จริง คุณกำลังทำให้คนอื่นเจ็บโดยไม่รู้ตัว
แล้วความต่างของคนที่รักตัวเอง กับคนที่เห็นแก่ตัววัดจากอะไร มันไม่ได้วัดกันที่คำพูด แต่มันวัดจากเจตนาและผลกระทบ เพราะบางคนเงียบแต่แผ่ความเข้าใจ แต่บางคนก็เงียบเพื่อไม่รับฟังใครเลย บางคนเลือกเดินออกมา เพื่อไม่ทำร้ายใคร แต่บางคนเลือกเดินออกมา เพราะไม่อยากรับผิดชอบอะไรอีกแล้ว นั่นแหละ จุดต่างของรักตัวเองกับเห็นแก่ตัว คนที่รักตัวเอง เขาจะยังแคร์ความรู้สึกของคนอื่น แค่เขาไม่ยอมสูญเสียตัวเองเพื่อทำให้ใครพอใจ เขาจะพูดตรง แต่ไม่ทำร้าย เขาจะปฏิเสธ แต่ไม่เหยียด เขาจะเลือกตัวเอง แต่ไม่ทำลายคนอื่น เขาอาจจะไม่ให้คุณทุกอย่าง แต่เขาจะไม่เอาทุกอย่างจากคุณด้วย ในขณะที่คนเห็นแก่ตัว เขาจะพูดว่า ฉันแค่รักตัวเอง ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เขาไม่เคยแคร์ว่าใครจะเจ็บ เขาจะเลือกทำอะไรที่ง่ายที่สุดสำหรับเขา โดยไม่สนว่ามันจะยากแค่ไหนสำหรับคนอื่น เขาจะบอกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วทิ้งคำถามไว้กับทุกคนว่า แล้วคุณล่ะ คุณมีสิทธิ์ต้องการอะไรไหม และเพราะเขาใช้คำว่ารักตัวเองเป็นเกราะ คุณเลยโต้แย้งอะไรเขาไม่ได้ เพราะถ้าคุณพูดสวน เขาจะย้อนว่า คุณไม่ให้ฉันรักตัวเองหรือ ฟังดูเหมือนเขามีพลัง แต่จริงๆ แล้ว เขากำลังใช้คำสวยๆ บังความไม่รับผิดชอบ รักตัวเองที่แท้จริง ไม่เคยต้องแก้ตัว มันสงบพอที่จะอธิบายด้วยการกระทำ แต่คนเห็นแก่ตัวมักจะพูดมากกว่าทำ พูดว่าต้องการพื้นที่ แต่ไม่เคยให้พื้นที่ใคร พูดว่าต้องการเวลา แต่เอาเวลาของคนอื่นไปหมด พูดว่าขอเลือกตัวเอง แต่เลือกแล้ว ยังโยนความเสียใจทิ้งไว้กับคนที่รักเขา รักตัวเอง คือการยืนอยู่ในความสัมพันธ์แบบที่ไม่มีใครต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง ส่วนเห็นแก่ตัว คือการอยู่แบบที่คุณต้องเป็นทุกอย่างให้เขา หรือไม่ก็คุณต้องออกไป เพราะคุณไม่ตรงกับภาพในหัวของเขา และนี่แหละ ความต่างที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเข้าใจ เพราะความเจ็บปวดหลายครั้ง ไม่ได้เกิดจากคนที่ไม่รักเรา แต่มันเกิดจากคนที่อ้างว่ารักตัวเอง แล้วเอาคำพูดเหล่านั้นมาทำร้ายความรู้สึกของเราอย่างเลือดเย็น ดังนั้น ถ้าคุณอยากรักตัวเองให้เป็น คุณต้องเริ่มจากการกล้าส่องกระจกใจตัวเอง ไม่ใช่แค่ถามว่า ฉันมีสิทธิ์จะรักตัวเองไหม แต่ต้องกล้าถามด้วยว่า วิธีที่ฉันรักตัวเอง มันทำให้ใครต้องเจ็บหรือเปล่า เพราะรักตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การสร้างกำแพง แต่มันคือการสร้างพื้นที่ ที่เราและคนที่เรารักจะเติบโตไปด้วยกันได้
ตัวอย่างของคนที่รักตัวเองแบบพอดี ถ้าคุณอยากรู้ว่า คนที่รักตัวเองแบบพอดีเป็นยังไง ให้มองหาคนที่กล้าดูแลตัวเอง โดยที่ไม่ละเลยคนรอบข้าง เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ให้คุณได้ทุกอย่าง แต่เขาจะไม่ให้จนหมด จนตัวเองไม่เหลืออะไรเลย เขาอาจจะไม่พูดหวาน แต่เขาจะพูดตรง โดยไม่ทำให้คุณรู้สึกต่ำ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ทุกเวลา แต่เวลาที่เขาอยู่ เขาอยู่ด้วยใจ คนแบบนี้ไม่ได้ทำตัวให้ใครต้องพึ่งพาเขาทุกเรื่อง และเขาก็ไม่ยอมให้ตัวเอง พึ่งพาใครจนหมดทุกอย่าง เขาจะรักษาระยะ แบบที่ไม่ทำให้ใครเจ็บ และไม่ทำให้ตัวเองสูญหาย ยกตัวอย่างให้ชัดกว่านี้ ลองนึกถึงคนที่ แม้ในวันที่เขาเหนื่อย เขายังรู้ว่าใครต้องการเขา และเขาเลือกหยุดพักแบบมีขอบเขต ไม่หายไป ไม่หักหลัง ไม่ทิ้งใครไว้กลางทาง หรือบางคน เขากล้าปฏิเสธงานที่เกินกำลัง โดยไม่รู้สึกผิด เพราะเขารู้ว่า การฝืน คือการทำร้ายทั้งตัวเองและงาน นั่นแหละ คือรักตัวเองแบบคนที่เข้าใจคุณค่า มากกว่าแค่หน้าตา เขาไม่ต้องเอาชนะทุกคน เขาแค่เอาชนะตัวเอง ให้ไม่หลงไปกับคำชม หรือจมอยู่กับคำตำหนิ เขาไม่ต้องคอยอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะเขาใช้ชีวิตให้คนรู้สึกได้มากกว่าพูด และที่สำคัญ เขาไม่กลัวการอยู่คนเดียว เพราะเขาเข้าใจว่า บางครั้ง คนเราต้องการพื้นที่ แต่การเว้นระยะ ไม่ได้แปลว่าต้องผลักใครออกไป เขารู้ว่า รักตัวเอง คือการมีพื้นที่ส่วนตัวที่เปิดรับความเข้าใจ ไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวที่เต็มไปด้วยกำแพง คนที่รักตัวเองแบบพอดี จะมีเสน่ห์บางอย่างที่สัมผัสได้ คือความสงบในสายตา และความสม่ำเสมอในการดูแลทั้งตัวเองและความสัมพันธ์ เขาไม่เฟกว่าเขาโอเคตลอดเวลา เขายอมรับว่าเขาก็เหนื่อย แต่เขาไม่ใช้ความเหนื่อยนั้นเป็นข้ออ้างในการทำร้ายใคร เขาไม่ปล่อยให้ความเครียดกลายเป็นอาวุธที่ไปทิ่มแทงคนที่รัก เขาไม่ปล่อยให้ความเจ็บ ลามไปถึงคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง และเพราะเขารักตัวเองเป็น เขาจึงรู้ว่า คนอื่นก็มีสิทธิ์จะถูกรักโดยไม่ต้องแลกกับความเจ็บปวดจากเขา นี่แหละคือรักตัวเองแบบมีวุฒิภาวะ รักตัวเองแบบมีขอบเขต และมีความรับผิดชอบทางอารมณ์ มันไม่ฉาบฉวย มันไม่พูดสวยๆ แต่มันลึก และมันก็งดงามในแบบที่ไม่ต้องพยายาม เพราะคนที่รักตัวเองได้ดี มักจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ แล้วเราก็อยากรักตัวเองให้เป็นเหมือนเขา
คนเห็นแก่ตัวจะแอบอ้างว่ารักตัวเอง เพราะไม่ใช่ทุกคนที่พูดว่า ฉันรักตัวเอง จะเข้าใจคำนี้จริงๆ เพราะบางคนแค่ไม่อยากทำอะไรให้ใคร แล้วเอาคำว่า ฉันขอดูแลตัวเองมาเป็นข้ออ้าง บางคนแค่ไม่อยากเสียสละ แล้วพูดว่า ฉันขอเลือกตัวเองนะ ด้วยน้ำเสียงเหมือนคนเข้มแข็ง ทั้งที่ในความจริง เขาแค่ขี้เกียจจะรับผิดชอบ เขาไม่ได้เลือกตัวเอง เขาแค่ไม่เลือกใครเลย เพื่อจะได้ไม่ต้องทำอะไรที่เหนื่อย และก็ห่มผ้าคำสวยๆว่า ฉันแค่รักตัวเองไง ฟังดูดีใช่ไหม ฟังดูมีพลัง แต่มันเป็นพลังที่ไม่ใช่พลังบวก มันคือพลังกรการปฏิเสธทุกอย่าง โดยไม่คิดว่าจะส่งผลกระทบกับใคร
มีคนจำนวนนี้น้อยที่ใช้คำว่า รักตัวเอง เพื่อเอาตัวรอดจากความสัมพันธ์ ไม่อยากขอโทษ ก็ฉันแค่ปกป้องใจตัวเอง ไม่อยากฟังเหตุผลใคร ก็ฉันขออยู่กับตัวเองก่อน ไม่อยากพูดตรงๆว่าไม่รักแล้ว ก็ฉันต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ทั้งหมดนั่นไม่ใช่รักตัวเอง แต่มันคือการเห็นแก่ตัว ที่แค่แต่งตัวด้วยคำพูดให้ดูดี ถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้ ไม่ต้องโทษตัวเอง แต่ขอให้กล้ายอมรับว่าคุณไม่ได้รักตัวเอง คุณแค่ไม่อยากเหนื่อย คุณแค่ไม่อยากรับผิดชอบ คุณแค่ไม่อยากทำในสิ่งที่ยาก และนั่นคือความเห็นแก่ตัว ไม่ใช่ความรักตัวเอง เพราะคนที่รักตัวเองจริงๆ เขาจะกล้ายอมรับความผิดของตัวเอง เขาจะกล้าอธิบายมากกว่าตัดบท เขาจะกล้ารับฟังแม้จะรู้ว่าจะเจ็บ และเขาจะเลือกพูดความจริง แม้มันจะทำให้ภาพลักษณ์ดูไม่ดี เพราะเขารู้ว่าความสวยของคำพูดไม่เคยสำคัญกว่าความซื่อสัตย์ของใจ แต่คนที่เห็นแก่ตัวจะหาคำสวยๆมาบังทุกการกระทำ แล้วพูดวนไปว่า ฉันก็แค่รักตัวเองไง ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ แล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณก็เคยทำแบบนั้น อย่าเพิ่งหลบตาตัวเอง ความจริงไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายคุณ การหลอกตัวเองต่างหากที่จะทำลายคุณจากข้างใน กล้ายอมรับเถอะ แล้วเริ่มใหม่ รักตัวเองใหม่ ในแบบที่ไม่ต้องซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง รักตัวเองแบบกล้าเผชิญหน้ากับผลของทุกการเลือก รักตัวเอง แบบที่ไม่ใช่การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล แต่เป็นการวางตัวเองในจักรวาลที่มีคนอื่นอยู่ด้วย เพราะสุดท้ายคำว่ารักตัวเองจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณสามารถพูดคำนั้น โดยไม่ทำให้ใครต้องน้ำตาตกเพราะคำพูดของคุณ และถ้าคุณอยากรู้ว่าเรารักตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า ผมมีวิธีวัดว่าเรารักตัวเองมากเกินไปหรือยัง คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรารักตัวเองพอดี หรือเลยไปเป็นเห็นแก่ตัว คำตอบอยู่ที่ว่า มีใครต้องเสียใจเพราะคุณไหม ลองถามตัวเองง่าย ๆว่า การที่คุณเลือกตัวเองในแต่ละครั้ง มีใครบ้างที่คุณไม่เคยใส่ใจความรู้สึกเขาเลย ลองนึกถึงคนที่คุณปฏิเสธไป คุณทำด้วยความเข้าใจหรือแค่รำคาญ ลองย้อนดูเวลาที่คุณขออยู่กับตัวเอง คุณสื่อสารด้วยความจริงใจ หรือแค่หายไปแบบเงียบๆ บางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นแก่ตัวด้วยเจตนา แต่เพราะเราไม่กล้าสื่อสาร ไม่กล้ารับผิดชอบ และกลัวความขัดแย้ง จนเราเลือกจะหายตัว แล้วปล่อยให้คนอื่นอยู่กับคำถามในใจ นั่นแหละ ที่เริ่มเลยเส้นพอดี อีกวิธีวัดหนึ่งคือ ลองสังเกตว่า เวลาคุณบอกว่า ฉันเลือกตัวเอง คุณยังฟังคนอื่นได้อยู่ไหม เพราะถ้าคุณฟังไม่ได้เลย ถ้าคุณปิดรับหมด นั่นอาจไม่ใช่การรักตัวเอง แต่มันคือการหลบหนี และอีกหนึ่งคำถามที่ตรงใจสุดๆ คือ เวลาคุณรักตัวเอง คนที่รักคุณ เขารู้สึกปลอดภัย หรือรู้สึกโดนผลักออกไป เพราะความรักที่คุณให้ตัวเอง กลายเป็นกำแพงที่คนอื่นเอื้อมไม่ถึง นั่นอาจไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย แต่มันคือพื้นที่โดดเดี่ยวที่คุณสร้างขึ้นเอง รักตัวเองไม่ใช่การแยกตัว แต่มันคือการยืนอยู่กับคนอื่น โดยที่คุณไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง และคุณก็ไม่ทำให้ใครต้องสูญเสียตัวตนเพราะคุณเช่นกัน
ความเข้าใจผิดที่คนมักมีเมื่อพูดถึงรักตัวเอง ความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยที่สุดคือ คนคิดว่ารักตัวเอง คือการต้องเลือกตัวเองก่อนเสมอ แต่ชีวิตจริงมันไม่ขาวดำขนาดนั้น มันไม่ได้มีแค่ฉันหรือเขา บางทีเราเลือกที่จะไม่ตอบข้อความตอนนี้ ไม่ได้แปลว่าเราไม่แคร์ แต่มันแปลว่าเราขอเวลาให้ใจเราพร้อมก่อน บางทีการยอมให้อภัยไม่ได้แปลว่าเราไม่รักตัวเอง แต่มันคือการให้โอกาส โดยที่เรารู้ขอบเขตและไม่หลอกตัวเองอีก รักตัวเองไม่ใช่ต้องเก่งตลอด ไม่ใช่ต้องกล้าเดินออกเสมอ ไม่ใช่ต้องเข้มแข็งจนไม่มีน้ำตา คนที่รักตัวเองได้ดีที่สุด คือคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ไม่ฝืน ไม่เฟก ไม่ทำให้ใครเจ็บ ความเข้าใจผิดอีกอย่างคือ คนชอบคิดว่า ฉันต้องตัดทุกคนที่เป็นพิษออกไป จริงอยู่ บางความสัมพันธ์ควรถอย แต่บางทีมันอาจไม่ใช่เพราะเขาเป็นพิษ แต่มันคือเรายังรับมือกับความต่างไม่ได้ ถ้าเราโทษคนอื่นทุกครั้งที่เจ็บ แล้วบอกว่าฉันต้องปกป้องตัวเอง คุณจะไม่เคยโตเลย เพราะคุณจะอยู่ในโลกที่คุณคือผู้ถูกกระทำตลอดเวลา
จริงๆ แล้ว รักตัวเองคือการกล้ายอมรับความจริง และหนึ่งในความจริงที่โหดสุดคือ บางทีเราต่างหากที่เป็นคนทำร้ายตัวเอง ด้วยการไม่ฟังใคร ด้วยการไม่ฟังใจ ด้วยการใช้คำว่า รักตัวเอง เพื่อหลบหนีจากทุกสิ่ง ความรักตัวเองที่ถูกต้อง ไม่ทำให้คุณโดดเดี่ยว แต่มันทำให้คุณอยู่คนเดียวได้ โดยไม่ต้องตัดใครออกไปทั้งหมด เลือกตัวเองได้ โดยไม่ต้องทำลายใคร เข้มแข็งได้โดยยังอ่อนโยนอยู่ และสุดท้าย คุณจะรู้ว่า รักตัวเองไม่ใช่เปล่งเสียงดัง แต่มันคือความเงียบในใจที่มั่นคงและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน
แวะการรักตัวเองให้เป็น คือการเติบโต ไม่ใช่การตั้งกำแพง บางคนรักตัวเองเหมือนปลูกดอกไม้ บางคนรักตัวเองเหมือนก่อกำแพง มันดูคล้ายกัน แต่ผลลัพธ์มันต่างกันมาก ดอกไม้ต้องได้รับแสง ต้องโดนฝนบ้าง ต้องเจอลมบ้าง แต่มันจะเติบโต อ่อนโยน และให้ชีวิต ส่วนกำแพงถูกสร้างเพื่อกันคน มันไม่ได้มีไว้ให้ชีวิตเข้าไปอยู่ แต่มันมีไว้เพื่อการออก กักขัง และปิดทุกอย่างไว้ข้างใน คนที่รักตัวเองจริง ๆ จะเป็นเหมือนคนปลูกดอกไม้ในใจตัวเอง เขาดูแลตัวเองด้วยความเข้าใจ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่ใช่โทษทุกอย่างที่โลกภายนอก เขาให้เกียรติตัวเองโดยไม่ลดค่าคนอื่น เขารู้ว่า รักตัวเองไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวเสมอ แต่มันแปลว่า อยู่กับใครก็ได้ โดยไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง คนที่รักตัวเองแบบผิดๆ มักจะแข็งแรงแต่ไม่มั่นคง เหมือนกำแพงที่ตั้งอยู่กลางทะเล ไม่ช้าก็ถูกซัดจนแตก เพราะมันไม่เคยยืดหยุ่นกับความเป็นจริงของชีวิต ลองคิดตามแบบนี้สิ มีคนเดินเข้ามาหาเราแล้วบอกว่า ขอโทษนะ ฉันรู้ว่าฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ฉันก็ต้องรักตัวเองนะ ฟังแล้วมันดูดีไหม ใช่ แต่ถ้ามีคนเดินเข้ามาแล้วพูดว่า ฉันรู้ว่าฉันทำให้เธอเจ็บ ฉันขอโทษ และฉันกำลังเรียนรู้ที่จะรักตัวเองแบบที่ไม่ทำร้ายใครไปด้วย คำพูดแบบนี้มันมีพลังมากกว่าเยอะเลยใช่ไหมล่ะ เพราะการรักตัวเองที่แท้จริง ต้องมาพร้อมความรับผิดชอบ ต้องมาพร้อมการเติบโต ไม่ใช่การตัดใจจากโลก ต้องกล้าเผชิญ ไม่ใช่แค่กล้าหลบ และที่สำคัญที่สุด คนที่รักตัวเองอย่างแท้จริง จะไม่พูดคำว่ารักตัวเองซ้ำๆ แต่เขาจะใช้ความเงียบ ความนิ่ง ความมั่นคง เป็นหลักฐานของความรักนั้นแทน
เขาจะไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟังมาก เพราะการกระทำจะเป็นเสียงที่ดังที่สุด และในวันนี้ ถ้าคุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันแค่รักตัวเองนะ ลองเติมท้ายประโยคนั้นอีกนิด ว่า โดยไม่ทำให้ใครต้องเสียใจเพราะฉัน เพราะนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการรักตัวเองอย่างแท้จริง
สุดท้าย อย่าเอาคำว่า รักตัวเอง มาเป็นข้ออ้าง ในวันที่คุณไม่กล้ารับผิดชอบสิ่งที่คุณทำลงไป เพราะการรักตัวเอง ไม่เคยต้องเหยียบใครให้ต่ำลง ไม่เคยต้องตัดใครออก เพียงเพื่อยกตัวเองขึ้นสูง ไม่เคยต้องพูดซ้ำๆว่า ฉันรักตัวเอง ให้คนอื่นเชื่อ ถ้าคุณรักตัวเองจริง คุณจะไม่ต้องอธิบายอะไรเลย การกระทำของคุณจะเป็นคำตอบในตัวมันเอง และก่อนจะจบคลิปนี้ ขอฝากคำถาม สาม ข้อไว้ให้คุณพาตัวเองกลับไปคิดต่อแบบเงียบๆ การที่คุณบอกว่ารักตัวเอง มันทำให้คุณโตขึ้น หรือแค่แข็งขึ้น ความสงบที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ คือความสบายใจ หรือแค่ความเคยชินกับความโดดเดี่ยว มีใครบ้างที่คุณอาจเผลอทำร้ายในวันที่คุณกำลังดูแลตัวเอง เพราะบางที การรักตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่การปกป้องตัวเองจากทุกสิ่ง แต่คือการยอมรับความจริง แล้วเติบโตจากมัน โดยไม่ต้องทำร้ายใครเลย แม้แต่คนเดียว